สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะฮะยโสธรอันนี้อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเลยขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับกับผมณรงค์ฤทธิ์ทีคำแก้วครับ
อ๋อคุณณรงค์ฤทธิ์แล้วก็คุณพี่บังออน
บังออนค่ะ
คุณพี่บังออนคราวที่แล้วเราเคยมาดูสวนนี้ทีหนึ่งแล้วนะฮะก็มาติดตามการเจริญเติบโตของอ่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็แพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะถือว่า ตัวนี้จะเป็นไม้เศรษฐกิจ ที่มีค่าตัวหนึ่งนะครับไม้เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงตอนนี้มีคนสนใจปลูกเยอะมากนะครับในในเขตยโสธรแล้วก็ ทุกจังหวัดในประเทศไทยตอนนี้ปลูกกันไปเยอะมากนะฮะตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกมา
สองปีสองปีแปดเดือนแล้วค่ะ
สองปีแปดเดือนโอ้โหมันโตได้ขนาดนี้ยังไม่ครบสามใช่ไหมฮะ
ยังยัง
ยังไงไม่สามแน่นอนนะ
ยังไม่ครบ ค่ะยังไม่สาม
ตอนนี้เราปลูกไปกี่ต้นแล้วครับผมรวมๆฮะ
ประมาณพันสองครับ
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ต้นตรงนี้ถือว่าเป็นแปลงแรกๆของยโสธรนะฮะถือว่าเป็นแปลงแรกๆเลยที่ปลูกมาก่อนก่อนคนอื่นเขานะครับแล้วก็ดูการเจริญเติบโตเนี่ยโอ้โหโตเร็วถือว่าโตเร็วมากนะครับดินพื้นดินเนี่ยจะเป็นดินร่วนปนทรายนะฮะประมาณ ร่วนปนทรายค่อนข้างจะเป็นทรายนิดนึงซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็นต้นยางนานะครับยางนาแถบป่าเขตเนี่ยจะเป็นยางนาซะเยอะนะฮะในพื้นที่แถวนี้ ตัวนี้ที่ปลูกมาสองปีแปดเดือนเนี่ยเราจะมาดูกันนะครับพิสูจน์กันจากคนปลูกจริง จากสวนจริงนะครับว่าไม้เศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ย ไม้เศรษฐกิจเงินล้านเนี่ยเขาเรียกเงินล้านเพราะว่า มูลค่าของไม้ชนิดนี้นะครับต่อไร่เนี่ยเป็นล้านจริงๆนะครับต่อไร่ไร่ละหนึ่งล้านบาทนี่เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับไม้ฮวงหัวลี่ หรือไม้พยุงนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดนะครับแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเรามาดูกันครับว่ามันโตขนาดไหนนะฮะ อันนี้อันนี้คือเวอร์เนียนะครับเราจะใช้วัดเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางของ ต้นไม้สองปีแปดเดือนที่ยโสธรโตขนาดไหนนะครับลองมาดูกัน อันนี้ดูชัดๆเลยนะครับ โอ้โหนี่คือเนี่ยครับเส้นผ่าศูนย์กลางท่านเห็นนะครับ สิบเอ็ดเซนติเมตรหรือสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งนะฮะ เห็นไหมครับอันนี้ห้านิ้วอันนี้สี่นิ้วอันนี้ห้านิ้วนี่คือสี่นิ้วครึ่งนะฮะเห็นชัดๆเลยนะฮะเลขสี่ ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสี่นิ้วครึ่ง ก็พอๆกับของ ท่านณรงค์เดชนะฮะที่ที่เราไปดูมาที่ร้อยเอ็ด ในเขตภาคอีสานนี่ถามว่ามันโตเร็วไหมมันโตเร็วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพยุงไทยพยุงไทยนี่มีต้นกำเนิดแถวภาคอีสานนะฮะของประเทศไทย แล้วก็พยุงไทยเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่ม แพงที่สุดนะครับมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในแถบป่าของภาคอีสานเนี่ยไม้ที่แพงที่สุดคือไม้พยุงไทยแต่ตอนนี้นะครับทุกคนรู้ตรงกันแล้วว่าไม้ที่ ราคาแพงที่สุด ไม่ใช่พยุงไทยละตอนนี้คือพยุงฮวงหัวลี่นี่เองนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ไหหลำแล้วก็เวียดนามตรงนี้มีทั้งไหหลำทั้งเวียดนามใช่ไหมฮะที่ปลูก
ครับ ครับ
ที่ปลูกมาปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่ปลูกเริ่ม
ปีหกสองครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
นะครับก็ไปรับมาจากหงมู่กาฬสินธุ์
ครับครับผม
นะครับหงมู่กาฬสินธุ์อยู่ตรงตรงอำเภอสมเด็จมีใบรับรองสายพันธุ์ไหมฮะทุกต้น
มีครับ มี
มีแน่นอนขึ้นทะเบียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับอันนี้ก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยมันก็ต้องส่งออกได้ด้วยและเราตามมาดูนะครับตามมาดูเกษตรกรผู้ปลูกจริงๆถึงพื้นที่จริงตลอดนะฮะแบบนี้เราจะตามไปดูท่านนะครับทุกๆจังหวัดในประเทศไทยเราจะตามไปดูไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนปลูกไปแล้วปลูกน้อยปลูกเยอะเราก็ไปนะฮะคือไปดูแลลูกค้าเนี่ยจนถึง จนถึงขั้นการตัดไม้เพื่อส่งออกนะครับอันนี้ให้ความมั่นใจเกษตรกรผู้ปลูกแล้วก็ ที่ที่กำลังปลูกมาผมผมอยากสอบถามนิดนึงนะครับคุณพี่คุณพี่บังออนแล้วก็คุณพี่ว่ามีความมั่นใจตอนแรกเนี่ยมั่นใจกล้าปลูกตัวนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ดู YouTube ครับ
ครับ
ก็ไม่คิดว่า จะหา ไม้อะไรที่มีมูลค่าเพิ่มเติม
ครับ
มากกว่าพยุงไทย คิดที่แรกคิด พยุงไทยมีราคามากที่สุด
ครับ
พอได้ดูคลิปคุณโต้งและท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นี่แหละก็ว่าพยุงไหหลำก็เลยติดตาม
ครับ
ก็เลยไปอบรมสัมมนาที่น่านด้วยนะครับตอนนั้น
อ๋อครับผมครับครับ
ครับ ก็ติดใจตัดสินใจปลูกตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละครับ
อ๋อตัดสินใจปลูกไปเลยว่า
ครับ
ยังไงก็เอาตัวนี้ละแน่นอน
ครับ
และจากที่ปลูกมาเนี่ยสองปีกว่ามีความรู้สึกว่ามันโตเร็วไหมมันปลูกง่ายไหม
โตเร็วครับ ปลูกง่ายอยู่ แต่ว่า สำคัญ ต้องดูแลครับ แต่งกิ่งตลอด
ครับ
ครับ
ตัวนี้ดามไม้ไหมฮะตอนที่ปลูก
ดามครับ ดาม
ก็ดามช่วงแรก
ครับ
ดามช่วงแรกตอนนี้คือปล่อยละ
ปล่อยครับ
ปล่อยแล้วแต่มันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน
ครับ
เช่นเดียวกันนะฮะ อ่าตอนนี้ความสูงที่อันนี้คือคุณพี่ตัดตัดยอดใช่ไหมฮะตอนแรกตัดยอดอยู่ที่กี่เมตรครับ
ตัดอยู่ก็แล้วแต่ต้นครับ ต้นที่ขึ้นตรงมากก็ตัด สามเมตร สองเมตรห้าสิบ แล้วแต่ต้น
อ๋อ
เพราะว่า
ครับผม
บางทีมันก็มีแมลง แมลงมาเจาะยอดมันกัดยอดมันก็ปล่อยมัน
ครับ
แล้วก็
มีบ้างพูดง่ายๆว่าเราก็ใช้ระบบธรรมชาติดูแลก็คือไม่ไม่ได้ไปเข้มงวดอะไรกับมันเยอะทุกทุกต้นจะต้องตรงเป๊ะอะไรเงี้ยไม่ไม่จำเป็นนะฮะเราก็ปลูกอย่างอื่นเสริมเข้าไปด้วยในในสวนนี้
ครับ ครับ
ในสวนนี้มีอะไรบ้างครับที่ปลูกตอนนี้
ก็มี ดอกกระเจียวครับ
เจียว
กระเจียวตัวนี้ใช่ไหมฮะ
กระเจียว
เจียว
กระเจียว กระเจียวนี่เก็บผลผลิตหรือยังครับ
เก็บแล้วค่ะ
เก็บ
เก็บแล้วขายได้ไหม
หลายปีแล้วครับ <chuckles>
หลายปีแล้ว
มันมันปลูกหลายปีแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่พยุง
ตั้งแต่เอาพยุงมาปลูกตอนต้นเล็กๆ
เพราะว่าตอนนี้มันมันไม่ค่อยดีเพราะว่ามันคึมแล้วครับ
ครับ อ๋อมันมันครึ้มเกินนะฮะมันครึ้มไปนิดนึง
ครับ มันต้อง
มันก็เลยไม่ค่อยมีดอก
อ่าตัวนี้ตัวนี้จากที่ปลูกมาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันโตเร็วแน่นอน
โตเร็วแน่นอนครับ
โตเร็วอันนี้ให้ความมั่นใจ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ให้ความมั่นใจแนะนำเกษตรกรได้เลย
แต่แต่แต่ก็ต้องดูแลรักษา
ครับวิธีการดูแลรักษามีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็ใส่ปุ๋ยได้หญ้าเนี่ยแหละครับแล้วก็ดูแลหนอนอะไรแต่งกิ่งสำคัญ
ใส่ปุ๋ยอะไรอย่าง ครับแต่งกิ่ง
แต่งกิ่ง
ดูแลหนอนมันจะมีหนอนมาชอนชัยลำต้นเจาะลำต้น
ได้ ครับ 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 ครับถ้าถ้าหนอนเจาะมันจะช้าเลยครับไม้นี่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าไอ้ต้นที่โตแบบนี้ก็เยอะอยู่นะผมเห็นในสวนเนี่ยก็เยอะแยะมากมาย อ่าอยากให้คุณพี่พาดูนะครับว่าในเนี้ยมีกิจกรรมอย่างอื่นไหมนอกจากปลูกพยุงแล้วมีอะไรบ้างหนึ่งกระเจียว กระเจียวเรียบร้อยอันนี้คืออะไรฮะคือบ่ออะไร
บ่อปลา
อ่าเดี๋ยวเขาพามาดูนิดนึงปลานี่เป็นปลาอะไรฮะปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกใช่ไหมฮะ ปลาดุก
ปลาดุก
ก็ถือว่า
ตรงนั้นจะเป็น
ถือว่าโตโตดีเหมือนกันนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ อีกต้นหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วเนี่ยถือว่าการเจริญเติบโต ค่อนข้างจะเร็วนะฮะเร็วถ้าเทียบกับประเทศต้นกำเนิดคืออย่างประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนามที่เขาปลูกกันหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะ สองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วตัวนี้น่าจะสอง สองนิ้วกว่าเนี่ยถือว่าอันนี้ตามมาตรฐานเขาจะต้องประมาณนี้ ประมาณนี้สองนิ้วกว่านะครับสองนิ้วสองนิ้วครึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นนะในส่วนนี้ อันนี้คือเกินมาตรฐานละนี่น่าจะประมาณสามนิ้วนะครับ ประมาณสามนิ้วได้ โอ้นี่สามนิ้วกับสามนิ้วครึ่งสามนิ้วครึ่งนะฮะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามนิ้วครึ่งนะฮะหรือแปดเซนแปดเซนเกือบเก้าเซนนะ เกือบเก้าเซนติเมตรนะครับอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วครึ่ง ถือว่าเกินมาตรฐานนะเพราะว่ามันสองปีแปดเดือน สองปีแปดเดือนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งแต่ตัวนี้ใหญ่ไปกว่านิ้วหนึ่งเลย อ่าส่วนต้นธรรมดาปกติก็ประมาณนั้นอ่าเราไปดูหน่อยว่าฝั่งนู้นมันจะโตไหม อันนั้นคือ ทำล็อกไว้เลี้ยงวัวใช่ไหม
เลี้ยงปล่อยวัวครับเพราะ
ปล่อยวัวเอาวัวมา
อ๋อ
ว่าเพิ่ง
ปล่อย
ปล่อยวัวแต่แต่ก็เป็นของสวนที่นี่
เพิ่ง ครับเพิ่งเอาวัวมาเลี้ยงครับทดลองดู หันเปลี่ยนอาชีพมั่ง
ครับ ก็สวยนะฮะดูภาพรวมแล้วสวยนะสวนนี้ เนี่ย
สวยอยู่แต่มันรกไปหน่อย
ครับ
หญ้าไม่ตัดเพราะว่าเอาไว้ให้วัว
ยังไม่ได้ตัด
อ๋อ หญ้าก็สามารถทำเกษตรผสมผสานเลี้ยงเลี้ยงวัวได้ด้วย เนี่ยครับดูภาพรวมนะฮะทั้งสวนดูภาพรวมก็ถือว่าต้น โตได้ดีนะไม่ธรรมดานะครับ นี่
ปลูกกระชายด้วยนะ
นี่นะฮะอันนี้คือกระชาย
ค่ะ
เอาไว้ป้องกันโควิด
ค่ะ
สู้กับโควิด
<laughs>
หลายๆสวนนะครับก็ปรับไปตัวนี้เป็นมันหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ เป็นมัน
มันนะ อันนี้มันม่วง
เขาเรียกมันมันอะไรนะ มันมันมัน
อ๋อมันไข่มันไข่มันจะเล็กกว่ามันม่วงนิดนึง เป็นมันไข่ประมาณนั้น ก็สามารถปลูกพืชเสริมหลายๆอย่างนะครับนี่ก็เป็น
เสริมดีนี่ นี่
อ๋อตัวนี้คือ
ปลูก
สับปะรด
สับปะรดนี่ดีเลยเพราะว่ามันออก
อ้าวสับปะรดนี่ได้ผลไหมฮะปลูกที่นี่
ได้ได้ผลครับเพราะว่าที่ปลูกเสริมเสริมไม้มันได้กินลูก
ได้ผล
ได้กินลูกแล้วนะ
อ๋อได้กิน
ค่ะ
คือพูดง่ายๆไม่ขายก็ได้กิน
ก็เลย ครับได้กิน
ค่ะ
แน่นอน
ก็เลยไปซื้อมาปลูกเพิ่ม
ถ้าแค่นี้ก็คือพอกินละ
เพราะว่าสับปะรดนี่
ในบ้าน
มันคือมันก็ไม่เป็นออกลูกมันแอน
อ๋อครับครับ ตัวนี้ โอ้โหสวยมากนะครับเนี่ย
ต้นนี้สวย
ต้นนี้สวย
ค่ะต้นนี้
ต้นนี้สวยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะตัวเนี้ย อืม อันนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางน่าอยู่ที่ประมาณสักสี่นิ้วได้มั้ง สี่นิ้วจริงๆครับท่านผู้ชมอันนี้สี่นิ้วเป๊ะเลยนะฮะคือสิบเซน สิบเซนติเมตรหรือสี่นิ้วเห็นไหมครับเนี่ยเลขสี่ชัดๆเลย นี่คือไม้สองปีแปดเดือน สองปีแปดเดือนนะครับเราตามมาดูแล้วนะฮะเราเคยมาถ่ายทำที่นี่สักประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมาตอนนั้นก็ยังเล็กกว่านี้แต่ตอนนี้มันครึ้มจริงๆ ครึ้มจริงๆกล้วยก็ได้กินนะท่านผู้ชมดูกล้วยครับ กล้วยนี่เป็นกล้วยอะไรฮะ
กล้วยพื้นบ้านนะครับกล้วยส้มกล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้ามั่งกล้วยมีหลายชนิดน่ะ
กล้วยส้ม คือปลูกกินพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่ก่อนมันก็ปลูกได้ครับมันยังไม่ครึ้มตอนนี้มันครึ้มแล้วต้องตัดแล้ว
ครับ ต้องตัดอะไรนิดนึงเห็นไหมฮะอันนี้ปลูกกล้วยมันก็ยังโตนะครับไม่ใช่ว่าไม่โตนะ ท่านผู้ชมลองดูครับฝั่งนี้กล้วยนี่ก็โตโอ้โหต้นนี้โต ต้นนี้โตมากนะฮะนี่ นี่กล้วยนะครับ ปลูกกล้วยก็สามารถปลูกฮวงหัวลี่ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม นี่ท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นพืชเสริมรายได้นะครับปลูกได้เลยไม้ฮวงหัวลี่จากที่ปลูกมาคุณพี่ครับจากที่ปลูกมาเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกว่าคิดถูกไหมตัดสินใจปลูกปลูกตัวนี้
ก็คิดถูกเพราะว่าเป็นคนชอบไม้อยู่แล้วครับ
ครับยังไงยังไงซะมันก็มีมูลค่า
ครับ
นะฮะยังไงซะแพงแน่นอน
ครับ
แล้วก็ไม้ราคาแพงๆ
ไม่แพงก็ทำเองครับเฟอร์นิเจอร์ทำเอง
<laughs> ไม่ไม่ง้ออยู่แล้ว
ครับทำใช้เองก็ได้ครับ
ก็ที่จริงตัวนี้มันมีตลาดแน่นอนนะครับเราจะขายหรือทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วค่อยขายก็ได้นะ
ครับ ครับ
ก็ยังทำได้อยู่นะครับเป็นพี่เป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยใช่ไหม
ทำแบบ ทำทุกอย่างครับ
ทำได้เนาะ
ทำได้ทุกอย่างครับแต่ก็งาน
สบายมาก โต๊ะ
ไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ทำแบบพื้นบ้าน
ครับแต่ว่าด้วยลายของเขา
<laughs> ครับ
ลายของเขาสวยสักอย่างยังไงก็ขายได้แน่นอนทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับให้เกษตรกรทางบ้านนะฮะได้ดูว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตอนนี้มันใกล้ชิดกับตัวเรามากเลยนะครับเรามันมาเข้ามาใกล้บ้านเราแล้วหมายถึงว่าทุกๆจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยปลูกนะครับเราส่งเสริมให้ปลูกไปอ่าหนึ่งถึงสองล้านต้นแล้วนะฮะก็ เราปลูกไปเนี่ยเราเรารู้เลยว่าเกษตรกรที่ปลูกแต่ละจังหวัดเนี่ยโตเร็วมากอย่างเมื่อกี้เราไปที่ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ดก็เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่สุดถึงห้านิ้ว ห้านิ้วเลยนะครับ ใหญ่กว่าตัวนี้แต่ว่าของท่านเนี่ยปลูกมาท่านเดชณรงค์ปลูกมาประมาณหนึ่งปีเออสามปีหนึ่งเดือน สามปีหนึ่งเดือนอันนี้สองปีแปดเดือน ตัวนี้ก็สี่สี่นิ้วกว่านะครับสี่นิ้วกว่าก็เดี๋ยวอีกแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะห้านิ้วเหมือนกัน ปีหน้าก็น่าจะห้านิ้วนะครับห้านิ้วเหมือนกันเส้นผ่าศูนย์กลางจากนี้ต่อไปแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันโตแล้วมันโตแล้วแบบนี้มันก็จะ สามารถที่จะ โตได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับถ้าแปลงที่สะอาดสะอ้านนิดนึงเราตัดแต่งอีกรอบนี้น่าจะน่าจะจบละ น่าจะคึ้มละคราวนี้ อ่าก็จะมีส่วนของรายได้เนี่ยถ้าเราไปทำอ่าเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาทำโรงเรือนเลี้ยงเห็ดเพาะเห็ด
ครับได้ครับได้
ปลา เลี้ยงไก่ก็ได้นะครับทำเลี้ยงไก่ทำเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับมันก็มีรายได้จากหลายช่องทางเหมือนที่จีนที่เวียดนามก็ทำกัน อยากอยากให้คุณพี่ฝากอะไรถึงเกษตรกรที่สนใจที่อยากจะปลูกครับ
ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรนะครับ
เกี่ยวกับไม้ชนิดนี้
เพราะว่าไม่ต้องปลูกมากครับ ปลูกตามบ้านตามเรือนสี่ห้าต้นนี่มันจะโตไวมาก ถ้าอยู่ใกล้ชิดคนนี่มันจะโตไวมาก แล้วก็เป็นรายได้เสริมเลย
อ๋อ
ไม่ต้องปลูกเยอะครับ ขอให้ปลูก มีทุกบ้านทุกหลังนี่สี่ต้นห้าต้นนี่เป็นเงินหมดนะครับ เป็นเงินเก็บไปเลย
ใช่ใช่เพราะมันแพงมาก
อยู่หน้าบ้านต้นเท่านี้ค่ะ
หน้าบ้านต้นเท่านี้แล้วอ๋อที่ปลูกหน้าบ้านไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อที่บ้านที่นู่นในหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็โตขนาดนี้เลย อ่าแล้วมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกอย่างเนี่ยพี่คุณพี่มั่นใจไหมว่า มัน
ก็ก็มั่นใจครับ
มันส่งออกได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
ถูกกฎหมายด้วย
เชื่อเชื่อบริษัทหงมู่อยู่แล้วครับ
ครับคืออย่างนี้เมื่อกี้ถามคุณพี่คุณพี่บอกว่ามันมีกล้าเถื่อนนะฮะที่หลายๆท่านปลูกกล้าเถื่อนคราวนี้ผมถามว่า ถ้ากล้าเถื่อนเนี่ยมันไม่มีใบรับรองอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติ พูดง่ายๆว่า สมมติปลูกโตละถึงสิบปี
ครับ
ตัดไปขายขุดไปขาย เอาแค่ขนจากหมู่บ้านเนี่ย เข้าไปถึงขอนแก่นเนี่ย ถ้าสมมติเจอเจ้าหน้าที่ที่ไหนก็ถามว่ามีเอกสารอะไรไม่มีครับไม่มีจบนะฮะ จบนะครับอันนั้นคือต้นกล้าเถื่อนนะครับที่เราไปปลูกกันเนี่ยก็อยากอยากฝากเตือนเกษตรกรนะครับที่ปลูกต้นกล้าที่ไม่มีใบรับรองสายพันธุ์นะฮะ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพืชนะครับตัวนั้นถือว่าผิดนะเพราะว่าถ้าท่านปลูกไปแล้ว ท่านจะส่งออกไปต่างประเทศก็ไม่ได้นะครับท่านจะทำอะไรก็ลำบากนะครับเพราะมันไม่มีใบแต่ของเรามีใช่ไหมฮะ
ครับมี
มีค่ะมี
จบเลยถ้าตัด ตัดแล้วส่งออกไปขอนแก่นอุดรขอนแก่นเรามีใบคือจบนะฮะคือมันถูกกฎหมายตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับฝากด้วยความเป็นห่วงครับก็ถ้าสมมติท่านซื้อมาจากตลาดนัดร้านขายต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ขอใบรับรองสายพันธุ์ก็ด้วยนะครับว่า ขอใบรับรองสายพันธุ์หน่อยเพราะว่าเวลา เวลาผมตัด เวลาผมปลูกโตเรียบร้อยผมตัดเนี่ยผมจะขนยังไงถ้าไม่มีใบ มันต้องมีใบนะฮะมันไม่ใช่ว่าเอออยู่ที่โฉนดเราตัดอะไรก็ได้แล้วส่งอะไรขนอะไรก็ได้โดยเฉพาะไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับ ก็เสี่ยงเสี่ยงนะครับเสี่ยงเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงส่งออกคือปลูกมาเสียเวลาเป็นสิบสิบปีเนี่ยถ้ามันส่งออกไม่ได้มันก็ไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะถ่ายทำรายการวันนี้
ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ หงมู่นะฮะดูดูแลอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนทั่วทั้งประเทศไทยนะครับเราจะตามไปดูแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ยังสปป.ลาวนะครับเราก็ส่งเสริมให้ปลูกทั้งที่พม่าด้วยนะครับส่งเสริมให้ปลูกไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มชนิดนี้แล้วก็เราจะทำตลาดนะครับเข้าไปยังประเทศจีนนำเงินตราจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรคนไทย นะครับคนไทยคนลาวคนพม่าเนี่ยแหละนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรรากหญ้าเนี่ยให้มีความหวังนะครับปลูกพืชแห่งความหวังยังไงก็ขายได้แน่นอนนะฮะทำทำเงินได้แน่นอนนำเงินตราจากประเทศจีนกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยช่วยกันนะครับช่วยกันทางหงมู่อยู่เคียงคู่เกษตรกรแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะสวัสดีครับ